14 มิถุนายนนี้ก็จะถึงเทศกาลวันไหว้บ๊ะจ่างแล้วนะครับ วันนี้แอดเลยมีคลิปการทำบ๊ะจ่าง สูตรเฉพาะของต้นตระกูลแอดเอง เป็นสูตรที่ทำกันเองในครอบครัวครับ เครื่องก็จะแน่นๆ ข้าวก็จะเน้นๆ เอามายั่วลูกเพจกัน จะน่าทานขนาดไหน ไปชมกันเลยจ้า การเตรียมบ๊ะจ่างก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนหลักๆ ดังนี้นะครับ 1 ก็คือการเตรียมเครื่องต่างๆสำหรับใส่เป็นไส้ในบ๊ะจ่างครับ ข้อ2ครับการเตรียมข้าวเหนียวสำหรับบ๊ะจ่าง ส่วนข้อ3นะครับการเตรียมใบจ่างสำหรับห่อ และ4ครับข้อสุดท้ายก็คือการห่อบ๊ะจ่างแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกครับ เท่านี้ท่านก็จะได้บ๊ะจ่างอร่อยๆไว้ทานแล้วล่ะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แต่ละขั้นตอนวิธีการทำบ๊ะจ่างแต่ละลูกเนี่ยครับมันมีวิธีการรายละเอียดค่อนข้างพิถีพิถันครับ การจะได้บ๊ะจ่างมาทานแต่ละลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เกาลัดนะครับแล้วก็เอาเกาลัดไปแกะเปลือกแล้วก็เอามานึ่งประมาณ30นาทีให้เครื่องในมันสุก
แค่เอาแปะก๊วยใส่ลงไปในน้ำเชื่อมแล้วก็ต้มเพื่อให้น้ำเชื่อมซึมเข้าไปในเม็ดแปะก๊วยให้มีรสชาติหวานอันนี้ใช้สันคอหมู
สันคอหมู
ก็มาหั่นเป็นชิ้นเพื่อที่จะได้เลาะเอามันออกมันจะมี
มาหั่น แต่คนชอบมันก็ไม่เป็นไรไง
แล้วก็อันนี้เราหั่นเป็นชิ้นแบบ
หั่น ชิ้นพอประมาณ
ก็เดี๋ยวจะใส่มี
ซอสหอยนางรม
ไข่เหลว1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วธรรมดา1ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วหวานนะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะ
นี่คือคลุกแล้วก็นี่คือ
คลุกเสร็จแล้ว
คลุก เพราะว่าจะต้องหมักทิ้งไว้
1คืนครับ
1 คืนเลยเจียวกระเทียมใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เจียวกระเทียมแต่ว่าเจียวกับ
บ้านนี้ทำน้ำมันหมูเอง
สูตร
<laughs> ที่นี่ใช้แต่น้ำมันหมูครับ
คลุก
เกลือ น้ำมันกระเทียมเจียวที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำรวมกัน
น้ำหมัก
เปิดไฟยัง
เปิดเดียว
แล้วก็เอาน้ำ
แต่ไฟไม่ค่อยแรงมาก
ตามลงไปในนั้นแล้วค่ะ
นี่เอามาชิมสักชิ้นนึงก่อนนะนี่คือเห็ดหอม
อันนี้คือเห็ดเอาน้ำออก น้ำเราไม่ใช้
ใช่
แล้วเอามาผัดในกระทะเดิมนี่แหละ
โอเคน่าจะได้ละ เติมเห็ดเข้าไป
น้ำตาลทรายแดงจะใช้ทั้งน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลปี๊บ หมู2 กิโลครึ่ง ตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่ง ตุ๋นไฟอ่อนๆ
จนเปื่อยๆ
ให้มันปุด
หลังจากผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วล่ะ
ๆ2 ชั่วโมงกว่า
นี่ก็คือเนี่ยได้แล้วล่ะหมูนุ่มละ เนี่ยแค่บีบมันก็เห็นไหมครับนุ่มละ
วิธีการเอาให้หมูให้นุ่ม
เนี่ยโอ้โหเนื้อเปื่อยเลยอะเดี๋ยวน้ำที่เหลือเนี่ยครับ
ไว้ตอนผัดข้าว
ก็จะเอาไปผัดกับข้าวซึ่งเวลาเราผัดข้าวเนี่ยโลนึงต้องใช้น้ำผัดประมาณครึ่งลิตรก็จะเอาน้ำนี้แบ่งไปผสมก็จะผัดข้าวดีด้วย ข้าวจะผัดจนสุกเลย ก็จะหอมหมูกระเทียมพริกไทยรากผักชีด้วยแล้วก็เห็ดหอม ดูดิดูความเด้งของเนื้อหมู สรุปคือเราเอาข้าวเหนียวเคี่ยวงูใช่ไหมครับ
ครับ
เอาข้าวเหนียวเคี่ยวไปแช่น้ำ2 ชั่วโมง แช่ครบ2 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งให้แห้งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบวมน้ำมากกว่า
ส่งให้แห้ง
ใช่
นี้แล้วน้ำข้าวที่บวมน้ำแล้วเนี่ยเราก็ตวงเท่าที่เราต้องการจะใช้อย่างกระทะเนี้ยเราก็ใช้ประมาณ10ถ้วยตวงเนาะมันจะได้ผัดได้กำลังดีถ้วยตวงข้าว
นี่ ถ้วยตวง เนี่ยเอาให้ได้10ถ้วยตวง
แต่ว่าถ้าใครทำมากกว่าน้อยกว่าก็แล้วแต่
ใช่เนี่ย 10ถ้วยตวง
นะครับ แต่เราทำในนี้ประมาณ10ถ้วยตวงเพราะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเข้าไปเวลาเราผัดแล้วมันก็จะบวมขึ้นฉะนั้นถ้าข้าวเยอะไปเดี๋ยวมันจะล้นกระทะ
ใช่ ถ้าผัดข้าวเนี่ยก็คือมีใส่ น้ำมัน แล้วก็กระเทียมเจียวถั่วลิสงที่จะครบกุ้งแห้งที่เมื่อกี้เจียวแล้ว
คั่วแล้ว
แล้วก็ปลาหมึกเจียวเหมือนกัน
แล้วก็น้ำซอสของหมู
แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือ และอันนี้คือน้ำซอส ซึ่งเอามาผสมน้ำเพื่อให้ลดความเข้มข้นลง
เจียวจาง
ข้าว10ถ้วยใช้น้ำ
500 มิลลิลิตรครับ
500 มิลลิลิตร โอเค เริ่มผัด
อ๋อ
เอามา
โอเค
ได้เลยนะ
ได้เลย
จะได้ยินเสียงหรือเปล่า
โอเคโอเค
ได้ยินแล้วใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือ
น้ำซอสของหมู นี่คล้ายๆทำข้าวมันไก่อะเนาะ โอเคพอก่อน
ใส่ซีอิ๊วเลยไหมคะยัง
ซีอิ๊วนะ สี่ทัพพีอ่ะ
ห้ามโกงต้องให้พูน
โอเค
ป้าไปที่นั่นก็ได้สักทีมันจะได้ลื่น
น้ำตาล2ช้อนใส่ไปเลยพร้อมกัน
ช้อนโต๊ะ
ทีละช้อน
อย่าเพิ่งใส่ทีเดียว
โอเค เนี่ยมันจะแบบมีความเกรียมๆหน่อยอ่ะ
สุก พริกไทย
เป็นดีก่อน
อันนี้ใส่ถั่ว ปลาหมึกเจียว แห้ง
อ่า
เจียว
ใส่มาเลยใส่มาเลย สูตรบ้านนี้คือผัดจนข้าวสุก ไม่ได้ให้ไปสุกตอนนึ่งตอนนึ่งแค่ทำให้มันเหนียวเฉยๆเนาะ
ตอนนึ่งแค่ทำให้มันเหนียวแล้วก็นุ่ม
อ่ะ
ข้างล่างมันจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ต้องให้มันเป็นสีอย่างเงี้ย เหมือนกับใบไผ่ที่มันสุกกันเนี่ย ต้องให้มันเป็นสีอย่างนี้ ให้ใบมันสะอาด
อันนี้คือใบด้านนอก
อันนี้ใบด้านนอกใบใหญ่
อันนี้เดี๋ยวจะใช้เอามาเป็นด้านใน
ดูใบด้านใน
จะเล็กกว่า
ประกบใบนี้ต้องเอาด้านสากกับด้านสากประกบ กันลงไป ให้เหลือตรงนี้ด้านมัน
พรุ่งนี้ก็
ตรงนี้ด้านมัน
คุณอาอีกคนหนึ่งซื้อมาจาก
อุปกรณ์ห่อของเราพร้อมแล้วก็คือเรามีใบ
ม้วน
อันนี้ม้วนอันนี้
ให้เกยกันนิดนึงก้นมันตรงแหลม
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บสูตรเทคนิคของเราเนี่ยพอห่อเนี่ยเราจะเอาข้าวเนี่ยยัดใส่ลงไปที่ก้นก่อน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไส้ของเราซึ่งประกอบไปด้วย
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น ไข่แดง แล้วก็แปะก๊วยเชื่อม
แปะกล้วยเชื่อม เกาลักนึ่ง
เกาลัก ครึ่ง เห็ดหอมตุ๋นเราจะยัดไส้ไว้ตรงกลางแล้วเราถึงจะค่อยเอาข้าวโปะปิด
ปิดเครื่อง
เพราะฉะนั้นไส้มันก็เลยจะเป็นไส้ที่อยู่ข้างในไม่ใช่แค่โชว์อยู่ด้านบนอันนี้คือเตรียมรอที่จะมัด พอมันเป็น slope จัดกดทับลงมา ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมทั้งหมดเลย นะ
รัดให้แน่นเขาเรียกรัดให้แน่น
เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปแล้วใครอยากทานขึ้นมาก็ไม่ต้องไดเรกมาหาแอดนะครับแอดไม่ได้ทำขายหรือทำแจกแต่อย่างใดแค่อยากจะแชร์ว่าการทำบ๊ะจ่างก็เป็นศิลปะการทำอาหารอย่างหนึ่งเลยนะครับฉะนั้นเราก็ควรจะสืบสานประเพณีดีๆแบบนี้กันต่อไปให้นานๆเลยนะครับ